แต่ว่าขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทำแต่ความดีทุกอย่าง พยายามทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสเพราะว่าการเกิดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีมันก็ไม่ดีทั้งหมด เป็นมนุษย์ก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขจริงไม่ได้ เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมมีความสุขจริงแต่ว่าเป็นสุขไม่นาน ไม่ช้าก็จะต้องตาย ถ้าตายไปแล้วก็ไม่แน่อาจจะไปเกิดในอบายภูมิไปสู่สุคติก็ได้ทุคติก็ได้ ทางที่ดีของบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยตรง ถ้าจะถามว่าทุกคนมีบาปจะไปนิพพานได้ไหม ก็ต้องขอตอบว่าพระที่ไปนิพพานทุกองค์นั้นไม่หมดบาป แต่ละองค์ยังมีบาปอยู่มากๆทุกองค์แต่ว่าที่พระเจ้าทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่านึกตามถึงความชั่วที่ทำมาแล้วทั้งหมด ถึงเวลาที่เราทำบุญอย่าไปนึกถึงบาปที่ทำมาแล้ว นึกแต่บุญอย่างเดียว ทุกวันทุกคืนก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ให้นึกถึงบุญที่เราทำไว้ ว่าเราเคยใส่บาตรบ้างเราเคยให้ทานบ้างกับคนและสัตว์ เราเคยรักษาศีลบ้างเราเคยฟังเทศน์บ้างเราเคยเจริญภาวนาบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นบุญเราต้องการแต่บุญอย่างเดียวที่พระพุทธเจ้าสอนให้เจริญกรรมฐาน กรรมฐานภาวนานั้นเป็นบุญให้ตั้งใจเป็นสมาธิจิตคิดถึงบุญอย่างเดียว อย่างนี้เวลาตายบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายจิตใจของท่านไม่นึกถึงบาปบาปมันเข้าไม่ถึง